ค่ะพี่น้องเปิดบ้านดาราน้อยค่ะ น้ำพักน้ำแรงจากการทำงานของน้องยูริล่าสุดค่ะพี่น้องทางค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะ ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กของนะคะของค่ายบอกว่าเปิดบ้านดาราน้อยน้ำพักน้ำแรงจากการทำงาน หลังจากนั้นน้องยูริก็ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ บอกว่าแวะ 10 นาทีมาเติมความสุขบ้านที่กำลังทำว่าสันค่ะมื้อนี้มีคลิปบางช่วงบางตอนของน้องยูริค่ะพี่น้องไปชมบ้านน้องยูริค่ะ ตั้งแต่น้องยูริมาทำงานกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้นำเงินนะคะที่ได้นะคะ ไปสร้างบ้านค่ะพี่น้องเฮ็ดหยังไปแล้วแน่มื้อนี้มีคลิปให้พี่น้องได้ชมพร้อมกันไปชมคลิปพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยนะครับ ผมเป็นทางผ่านพอดีที่สิไปฮอดงานที่เขาสิไปแสดงมื้อนี้นะครับ ผมที่สกลนครนะครับมื้อนี้มายามบ้าน ตอนนี้กำลังเฮ็ดใหม่เรื่อยๆครับผมเฮ็ดใหม่เรื่อยๆต่อเติมต่อหยังเรื่อยๆนะครับ ผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับผมสภาพบ้านก็บ่ค่อยดีปานใดก็เลยสิมาเฮ็ดนะครับ ผมบ่ค่อยดีปานใด
อันนี้เฮ็ดไหมบ่นี่กำแพงเฮาบ่นี่
นั่นน่ะเฮ็ดใหม่เบิดทั้งนี้ทั้งพุ่น
อ๋อ นี่ครับพี่น้องหาเงินไหนไปเบิ่งนั่งดีกันนะทางบ้าน
หลังบ้าน นี่ยังบ่ เฮ็ดหยังบ่แล้วเริ่มเฮ็ดต่อเติมต่อเติมกันเรื่อยๆย้ายได้ไหม
นี่กำลัง
สวัสดีครับ
จูโมงนะครับผม อันนี้กำแพงพี่น้อง ติดกำแพงไหม นี่ก็หลังบ้าน
แม่นครับ ไป
หลังบ้าน
ย่างเบิ่งหลังบ้านครับผมตอนนี้กำลังพากันเฮ็ดใหม่หลังบ้านหมองที่ผมมัน ไปอันนั้นแหละครับ ไปอันอัดคลิปลง TikTok อัดคลิปลง TikTok อีหยังหลายอย่างเลย
โอ้แม่งออก
เออ
แป้นเอิดเติดพี่น้อง เดี๋ยวก็สิบัดนี้ก็สิทุบเฮียน
นี่
เฮ็ดใหม่ปาดอ้อมกำแพงกว้างเลยตอนนี้
เฮ็ดใหม่เบิดเลย <laughs> ตา
ปาดเลยครับผม
ตาผมครับพี่น้องนะครับ ผมตอนนี้ก็ กำลังเฮ็ดใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อเติมเอาแล้วครับพี่น้องหมองใดเฮ็ดได้เทิงๆก็สิเปลี่ยนเบิดทั้งล่างก็สิเปลี่ยนเบิด renovate ใหม่นะครับ เพราะว่ามันบ่เป็นตาอยู่ครับ ผมตอนนี้
อืม
ก็สิเฮ็ดให้มันเป็นตาอยู่ให้ยายอยู่ให้น้องอยู่นั่นแหละครับ ผมซ้ำ เพิ่น อันยังอันนี้นะครับ ผมซ้ำน้องสิใหญ่ขึ้นก็ได้อยู่หม้องดีๆนะครับ ตอนนี้ก็ พยายามต่อเติมเรื่อยๆก่อน นะครับ ผม ก่อนสิไปงานนะครับ ผมมื้อนี้ก็ฝากได้ด้วยครับ งานวันนี้ที่สกลนครนะครับ
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง คือจั่งน้องยูริบอกนะคะเนาะ เพิ่นกะแวะนะคะ แวะบ้านเติมกำลังใจแค่ 10 นาทีก็ยังดี เพิ่นกะได้พาเดินชมบ้านค่ะพี่น้อง ก่อนไปทำการแสดงที่จังหวัดยโสธรนะคะ พอดีว่าบ้านน้องยูริอยู่ร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยแวะก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำการแสดงนะคะ ให้พี่น้องนะคะ FC ได้เบิ่งบ้านเบิ่งซองว่าน้องยูริเฮ็ดอิหยังแหน่ ล่าสุดเฮ็ดกำแพงแล้วเด้อค่ะ อ้อมบ้านพื้นที่ก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะ ทางเพิ่นก็ได้ม้างแล้วพี่น้อง รื้อถอนนะคะ หลังบ้านเพื่อที่จะเฮ็ดบ้านละเด้อค่ะ มาฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตหลังจากเห็นคลิปนี้แล้ว คอมเมนต์กันว่าจั่งใดแหน่ มาฟังคอมเมนต์แรกกันค่ะพี่น้อง คอมเมนต์แรกเพิ่นบอกว่า ฝันที่เคยฝัน มันกำลังเป็นรูปเป็นร่าง ดีใจกับน้อง ตั้งใจนะครับ พี่ชายบ่ หน้าคือกันแท้ เพิ่นว่า เอ็นดูน้องยูริ ขยับถอยหลังหน้าบ้านจะได้มีที่จอดรถ หรือมีที่นั่งเล่นหน้าบ้านให้ยายสวยๆ เลยจ้า คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า รีโนเวทใหม่เลย ขยับเข้ามาข้างใน หน้าบ้านกว้าง มีที่จอดรถสวยเลยน้องยูริ สู้ๆ เด้อลูก ว่าซั่นเพิ่นว่า น้องยูริตัดผมทรงนี้น่ารัก น้องยูริอายุส่ำนี้แล้ว ความคิดอยากเฮ็ดบ้านให้พ่อให้แม่อยู่แล้ว เป็นลูกที่ดีนะคะ คนเก่งปังๆ ต่อไปเลยเด้อน้องยูริ อายุแค่นี้ภูมิใจกับพ่อแม่เนาะ ที่มีความคิดความอ่านอยากสร้างบ้านให้แม่ให้ยายอยู่นะคะ นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ต FC คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก่งคักบักหล่า เก่งคักบักหล่า สุดยอดคนร้อยเอ็ด ภูมิใจในตัวเต้ายูริมากมาย เด็กรุ่นใหม่ ฮู้จักความ ฮู้จักออม ทำดีที่สุดแล้วจ้าคนเก่ง ยินดีด้วยนะคะ เก่งมากลูก ทำไปตามที่เฮ็ดได้นั่นล่ะ เพิ่นว่า แต่ส่ำนี้ก็เก่งหลายหลาย สุดยอด เก่งมาก ขอให้ปังๆ ดังๆ ตลอดไปเด้อลูกเด้อ อายุแค่นี้ ว่าซั่นเพิ่นว่า หาเงินสร้างบ้านให้แม่ได้แล้ว เก่งจังครับ ค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะลูกเอ้ย เก็บเงินสร้างเอาหลังใหญ่ๆ โลดลูก บ่โดนดอก ขยันหาเงินหาคำ ขยันเก็บ อายุยังน้อย ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะเนาะ ชาวเน็ต FC ต่างเข้ามาชื่นชมน้องยูริ บางคนก็เข้ามาบอกว่า โครงไม้เปลี่ยนเป็นโครงเหล็กเลยไหมคะ พื้นที่กว้างมาก น้องยูริมีความคิดความอ่านที่ดีมากนะคะ ขอชื่นชมน้องจากใจ ยินดีนำเด้อ เพิ่นว่านะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า น้องยูริเฮ็ดผมทรงนี้ เพิ่นว่า โอ้ย ว่าซั่น อันตาฮักคัก เพิ่นว่า ดูคุณตาแข็งแรงมาก เก่งมากครับ แม่นค่ะ คุณตาอยู่เทิงหลังคาพุ้นพี่น้อง เบิ่งอย่าหันเพิ่นกำลังอันม้างเนาะค่ะ กำลังรื้อนะคะเนาะ รื้ออยู่หลังบ้านนะคะ รื้อต้นไม้ รื้อเสา รื้ออัน ไม้หลังคาเก่านั่นล่ะค่ะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมา เพิ่นบอกว่า ตั้งใจเฮ็ดงาน ผลงานออกมาดี ค่อยเก็บค่อยกำเอาเด้อลูก ว่าซั่นค่ะ บางคนก็บอกว่าน่าจะรื้อสร้างใหม่เนาะ ต่อเติมมันก็บ่แล้วดอก บ้านมันทรงเก่าแล้ว อย่าเฮ็ดเสียดายจ้า รื้อเฮ็ดใหม่เลย เพิ่นว่านะคะ บางคนก็บอกว่าคิดถูกแล้วที่ทำกำแพงก่อน เพิ่นว่า ป๊าด ที่น้องยูริก็ยาวอยู่ตั๊วนี่ คนเก่งสู้ๆ เอ็นดูเต้ายูริ 17 ปีเอง เก่งคักเต้ายูริ เต้าแก้มหาเงินเฮ็ดบ้านได้แล้ว เพิ่นว่า ดาราพระเอกน้อยเก่งคัก ป๊าด ก่อกำแพงยาวมากเลยครับ บ้านยูริ เอ็นดูบักหล่า บักหล่าเก่งคัก บักหล่าของแม่ๆ FC สู้ๆ ปังๆ ค่ะ เก่งลูก เก่งมากยูริ ค่อยๆ ทำไปลูก ทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีความสุข สุดยอดอีหลีค่ะ นะคะ ล่าสุดก่อนเพิ่นสิไปทำการแสดงที่จังหวัดยโสธรนะคะ เพิ่นกะได้แวะเฮือนอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ แวะสัก 10 นาที เพิ่นว่ามาเติมความสุข บ้านกะกำลังเฮ็ดนะคะพี่น้อง ด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานของน้องยูริค่ะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมา เพิ่นบอกว่า มีโอกาสอายุยังน้อยและโอกาสดีๆ มาถึง ให้รีบคว้ารีบสร้างนะลูก น้ำขึ้นให้รีบตักอย่ารอ เก่งที่สุดเลย ลูกชายแม่พร เพิ่นว่า เดินรอยตามพ่อบิ๊กเป็นเยี่ยงอย่างเด้อ ได้ดีแน่นอน บักหล่ายูริลูกเอ้ย เก่งมากๆ 17 ปี ทำให้ยาย ชอบคำนี้ เพิ่นว่านะคะเนาะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว น้องสาวกะกำลังจะโต เป็นพี่ชายที่อบอุ่นเก่งมากๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง เปิดบ้านดาราน้อยน้องยูรินะคะ พี่น้องมีความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์เข้ามารับชมรับฟังได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีค่ะ